สวัสดีจ้า Maenoi Norway ค่ะ วันนี้แม่น้อยมาเที่ยวบ้านแม่ใหญ่ แม่ใหญ่จะทำขนมบัวลอยให้กินค่ะ บัวลอยไข่หวาน บัวลอยฟักทองจ้า แม่ใหญ่กำลังผ่า จะนึ่งก่อนใช่ไหมแม่เนาะแม่ใหญ่
นึ่งก่อนจ้า นึ่งก่อน
นึ่งก่อนนะจ้ะ
นึ่งสุกก็ขาวกับแป้งจ้ะ
เดี๋ยวดูขั้นต่อไปนะคะ แม่ใหญ่กำลังนวดแป้งค่ะ บัวลอยฟักทองค่ะ บัวลอยไข่หวานฟักทอง แม่ใหญ่นวด จะทำบัวลอยไข่หวานให้น้องสาวกินนะคะ แม่ใหญ่แกถนัดค่ะ แกทำเก่ง แม่ใหญ่กำลังจะนวดแป้งน้ำดอกอัญชันค่ะ ดอกอัญชัน
สบายสบาย
แม่ใหญ่จะทำสามสีค่ะ
Maenoi Norway สบายสบาย สไตล์ Maenoi Norway
แม่ใหญ่นวดจะได้ที่แล้วค่ะ ดอกอัญชัน สีสวยค่ะ ม่วงม่วง อันนี้สีขาวค่ะ สีม่วงดอกอัญชันค่ะ
Maenoi Norway
สีม่วงจ้า
แป้งโรยค่ะ
แป้งโรย
ขั้นสีเหลืองต่อ
กันติดค่ะ อันนี้สีเหลืองฟักทองจ้า สีเหลืองฟักทอง เหลืองทอง เสร็จแล้วจ้า สามสีจ้า บัวลอย บัวลอยสามสี น้ำเดือดแล้วจ้า น้ำเดือดแล้ว
น้ำเดือดแล้วจ้า ต้มก่อนเนาะค่ะเนาะ ต้มก่อนจ้า โอ้ สงสัยสิได้ต้มสองเทื่อ เที่ยวเที่ยวเดียวเบิดบ่มั้ง
หมดตรงนั้น
หมดไหม หมดอยู่ดอกเฮ้ยเฮียบ่แล้วนะ ยังนั่งเป็กอยู่ฮะนะ โอ้ยโดดหนี
โดดนี่ไปเลย
โดดไปไกลเทลาพี่น้อง <laughs> หาไปเดี๋ยว
คนจะน้อยจ้า กันติดค่ะกันติดกัน
ติดเหมาะ
กันก้อนติดกัน ลอยขึ้นมาแล้วล่ะค่ะ สวยมากเลยค่ะ สวยมากเลยไม่ใหญ่กิ่งจัง
แม่ใหญ่ทำ กินประจำจ้าอร่อยค่ะ
สามกษัตริย์
ดอกอัญชัน
ฟักทอง ดอกอัญชัน ม่วงสีม่วงอ่อนๆฟักทองสีเหลือง สีขาวธรรมชาติค่ะ ใกล้จะสุกแล้วใช่ไหม
ใกล้ละใกล้ละ
จะสุกละลอยขึ้นมาละ
เดี๋ยวลองดู
จะลอยตัวเนาะถ้าต้มสุกก็จะลอยตัวขึ้นมา
ลองมาดูสีขาวลองมาดูก่อน ลองมาดูก่อน ว่า
สุกแล้วจ้าสุกแล้ว ต้มประมาณ 6-7 นาทีจ้าประมาณ10 นาทีเนาะ10 นาที ใส่กะทิ ส่งมาจากเมืองไทยนู่นแหละหนนสินค้าไทยค่ะ เติมน้ำตาลลงไปประมาณ3 ขีด
แล้วใหญ่ไข่ใส่
ค่ะใส่ไข่
ใส่ไข่กี่ลูกจ้า6 ลูกใช่ไหม
6 ลูกใส่ไข่6 ลูก จ้าเสร็จแล้วจ้าบัวลอยไข่หวานค่ะ3 สี สีม่วงดอกอัญชันสีขาวธรรมชาติ สีเหลืองฟักทองจ้า
Maenoi Norway.